สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านวันนี้เราอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทุกท่าน อ่าวันนี้เราก็ขึ้นมาถ่ายภาพบรรยากาศนะครับที่บริเวณลานวัด อ่าพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ อยู่บนเขาค้อนะครับ ห่างจากถนนหมายเลข สิบสอง อ่าประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ทางขึ้นไม่ชัน นะครับ ขึ้นง่ายๆเลยนะครับทุกท่านนะ ก็บรรยากาศก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็อ่าอย่างว่าแหละเนาะมีนาเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมันร้อนแล้วนะครับ ทุกท่านมันร้อนแล้วนะ ก็ เราไม่สามารถถ่ายภาพนานได้นะครับ เราก็จะแพนกล้องให้เพื่อนๆดู นะครับ ในส่วนของวิวแล้วก็บรรยากาศต่างๆ เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวช่วงสงกรานต์ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ทุกท่านนะ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าท่านต้องแต่งกายให้มิดชิดสุภาพเรียบร้อยนะครับ ถ้าใส่กระโปรงนี่เขาไม่อยากจะให้ขึ้นเลยนะครับ ทุกท่านไม่อยากจะให้เข้ามาในบริเวณลานตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะขึ้นมานะต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย อ่าประเด็นที่สองก็คือนะครับจะมีจุดฝากรองเท้านะครับ ดังนั้นใครที่ไม่ได้ใส่รองเท้าย้ำ ใครที่ไม่ได้ใส่รองเท้าท่านต้องซื้อรองอ่าซื้อถุงเท้านะเขาจะมีจุดขายถุงเท้าอยู่นะครับ อ่าคู่ละยี่สิบบาทนะครับ คู่ละยี่สิบบาทนะ ส่วนใครที่ใส่ถุงเท้าก็ขึ้นไปได้เลยนะครับ ทุกท่านนะ ก็ตามนี้เลยก็แล้วกัน นะครับ ทุกท่านนะ ก็คือเขาต้องการให้เราแต่งกายให้เรียบร้อยแหละ ส่วนใครที่ไม่ใส่ถุงเท้าขึ้นมาเจอพื้นร้อนๆก็เรียบร้อยแล้วครับ เท้าพองแล้วครับเพื่อนๆนะดังนั้นใครที่จะขึ้นมาเนี่ยต้องซื้อถุงเท้าคู่ละยี่สิบบาทนะอ่านะครับ หรือว่าใครจะเตรียมมาจากบ้านก็เตรียมมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่เราขึ้นมาบนฐานเจดีย์ของพระใหญ่เนี่ยนะครับ ทุกท่านก็จะมีจุดขายของฝากนะครับ จุดทำบุญต่างๆนะครับ เราสามารถทำบุญได้นะครับ ทุกท่านนี่นะอ่าน่าจะขอใบอนุโมทนาบัตรได้ด้วยนะครับณตรงจุดจุดนี้นะครับเพื่อนๆนะก็ตามนี้เลยนะครับ ภาพบรรยากาศวิวมุมสูงนะครับ อยู่บนเขาค้อห่างจากถนนหมายเลขสิบสองนะครับอ่าประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ทางขึ้นไม่ชันนะครับ เป็นถนนคอนกรีตขึ้นมานะครับอ่าก็ขึ้นลงขึ้นลงได้ตามปกติไม่ได้ชันอะไรมากมายนะครับ เพื่อนๆก็นี่แหละนะ ถ้าเรามองลงไป เราจะเห็นถนนอยู่นะครับ แต่ด้วยมุมของกล้องนะครับ มันมองไม่เห็นถนนนะครับ ทุกท่านนะ ก็เอา นะครับ ใครอยากจะมาเที่ยวในช่วงสงกรานต์เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเดือนหน้าเนี่ย นะครับ ก็อ่าไปกันได้นะครับ เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างในมี ร้านกับคงกับข้าวมีห้องนงห้องน้ำ